สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kokai Channel นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงของฟีโน่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมลูกค้าสั่งทำตัวนี้เพิ่ม เพิ่มปรีนะครับ แล้วก็ มี เอ็ม พี สาม Bluetooth มีแอมนะครับอยู่ด้านในผ่านปรี แล้วก็กลางสองนะครับ จะอยู่ด้านข้างตรงนี้ เพราะว่าด้านนี้มันใส่ไม่ได้นะครับ เป็นที่เก็บแบตเตอรี่ มีแหลมหนึ่งนิ้ว คู่หนึ่งครับผมซ้ายขวา เดี๋ยวอ๋อแล้วก็มีวัดโวลต์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ
Night, yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah, I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
อันนี้เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับผม ฟังกันเลย ไปเลย
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still.
Don't stop that thrill.
ก็ประมาณนี้นะครับผมกับชุดเครื่องเสียงฟี
My bones crave your skin,
โน่นะครับตัวนี้ ราคา
temptation whipping,
สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมพร้อมส่ง
mistakes ignite the silence.
ปกติ มันราคา สี่พันหกร้อย นะครับ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มวัดโวลต์นะครับ ก็เพิ่มมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับจากเดิมก็ใครที่
Nightmares creep
สนใจก็สามารถ
while you and me repeat.
เข้ามาดูงานได้ที่เพจกอไก่ซาวนะครับผม
This bittersweet heat
ก็
is suffocating.
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกอไก่ channel ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
I'm waiting and always hesitating.
เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาลงให้ชมกันอีกนะครับผม
Kryptonite desires set my heart afire.